ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้พวกช่อง Moto Focus อีกเช่นเคยนะคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนนะหาเงินในเกมคาสิโนนะโดยไม่ต้องเล่นเกมนะครับเราก็สามารถหาเงินได้นะได้วันละ 1M นะสำหรับคนที่ อยากรู้ก็สามารถดูต่อได้เลยนะแต่ถ้าใครไม่อยากดูนะครับก็สามารถคลิกออกได้เลยนะตรงนี้ กิจกรรมตรงนี้นะครับมันก็ ไม่จำเป็นต้องชวนเพื่อนนะทุกคนมันเป็นแค่การลงทุนนะทุกคนตรงนี้เราไม่เสียเงินเราก็สามารถ ลงทุนได้เหมือนกันนะสำหรับแอปคาสิโนตรงนี้นะครับตรงนี้ โอเคสำหรับคนที่อยู่ในหน้าหลักแบบนี้นะให้เพื่อนเลื่อนเข้ามาในที่ เกมตรงนี้นะมหาศึกชิงบัลลังก์ตรงนี้นะกดเข้าไปเลยนะ ตรงนี้นะผมบอกไว้ก่อนนะผมลืมบอกนะทุกคนสำหรับคนที่จะเล่น หรือลงทุนตรงนี้นะเพื่อนๆต้อง มีเลเวลไม่ใช่เลเวลดิ VP 3 ขึ้นไปนะเพื่อนๆจึงสามารถเล่นกิจกรรมนี้ได้นะให้ได้วันละ 1M นะตรงนี้โอเคถ้าใครเป็น VIP 3 นะครับให้เพื่อนๆกดคลิกที่ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับ ตรงนี้นะ โอเคหลังจากนั้นนะให้เพื่อนๆนะครับ ไม่ต้องสนใจหน้าต่างแบบนี้นะไม่ต้องสนใจเกมนี้นะให้เพื่อนๆดูที่ตรงนี้นะครับ พอร์ต ปันผลนะตรงนี้ด้านขวามือนะตรงนี้ด้านขวามือนะกดเข้าไปเลยนะด้านขวามือบนสุดนะด้านบนแนวโน้มแพ้ชนะนะตรงนี้กดเข้าไปเลยนะ โอเคหลังจากนั้นนะมันก็จะเด้งเข้าสู่หน้ากิจกรรมแบบนี้นะครับตอนนี้เป็นฤดูกาลแข่งที่2นะครับตอนนี้ผมเลเวลไม่ใช่เลเวลดิอันดับที่20นะครับผมมีเหรียญอยู่ 400,000 นะทุกคน 400,000 แต่ถ้า พ้นคืนนี้ไปแล้วนะทุกคนตรงนี้ผมต้องรออีก5ชั่วโมงนะครับผมก็จะได้ ตรงนี้นะครับเป็นพอร์ตรางวัลฤดูการแข่งขันนะครับตรงนี้ผมก็จะได้ 1,400,000 เหรียญนะครับตรงนี้ก็จะได้ FRT ด้วยนะถ้าใครเล่น FRT นะก็จะรู้นะครับว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวใต้ล่างคลิปนะผมมีลิงก์สอนให้เพื่อนอยู่นะสำหรับคนที่อยากลงทุนใน กิจกรรมนี้ละกันนะทุกคนผมมีลิงก์อยู่นะถ้าใครอยากดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ตรงนี้นะครับถ้าใครได้ที่1นะครับก็จะได้ประมาณ52ล้านนะทุกคน52ล้านเหรียญนะครับ ตรงนี้นะ52ล้านเหรียญนะครับ รางวัล พอร์ตวันนี้นะครับก็210ล้านเหรียญนะครับตรงนี้ผมก็อยู่อันดับที่20นะตรงนี้นะถ้าใครอยู่อันดับที่เท่าไหร่อยากเม้นก็สามารถเม้นได้นะตอนนี้ผมเพิ่งอันดับที่20นะครับ อ่ะตรงนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะถ้าใครอยากเล่นนะผมมีอยู่ 0.7% ของพวกนี้ทั้งหมดนะครับของพวกนี้ทั้งหมดนะ แต่ถ้าเป็นรายวันนะทุกคนจะได้ทุกวันนะผมก็จะได้วันละ 400,000 นะทุกคนถ้า ผมอยู่อันดับที่20นะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าถ้าเพื่อนเล่นใหม่นะทุกคนอันดับสุดท้ายเราจะได้เท่าไหร่นะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมก็จะกดให้เพื่อนดูกันละ ว่ามันจะได้อันดับที่เท่าไหร่นะ ตอนนี้อันดับที่100ไปแล้วนะทุกคน อันดับที่100นะ ก็ค่อนข้างจะดีอยู่นะทุกคนค่อนข้างจะดีอยู่นะ ตรงนี้นะอันดับที่เท่าไหร่วะเราได้ 50,000 อันดับที่203นะครับคะแนนเพื่อนๆต้องอยู่ที่56คะแนนหรือมากกว่า56คะแนนเพื่อนๆได้ 50,000 เหรียญเลยนะ 50,000 เหรียญนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะ อันดับสุดท้ายนะครับมันคะแนนเท่าไหนกันนะ โอเค เดี๋ยวเอาคะแนนที่30แล้วกันนะก็มาตรฐานเลยนะ ถ้าเพื่อนๆอยู่ ที่อันดับที่327นะทุกคน327นะเพื่อนๆมีคะแนนอยู่30คะแนนนะครับเพื่อนๆก็จะได้ 26,000 เหรียญนะก็จะประมาณนี้นะวิธีการหา พลังงาน คำนวณนะทุกคนพลังงานคำนวณตรงนี้นะมันจะหาจากการ ซื้อนะตรงนี้การตลาดตรงนี้นะ การตลาดตรงนี้นะครับหรือถ้าใครนะครับยังไม่มี กระเป๋า FRT ตรงนี้นะกระเป๋า FRT ตรงนี้หรือใครยังไม่เคยเล่นนะก็มีลิ้งสอน โหลดอยู่นะสำหรับคนที่อยากเล่น FRT ตรงนี้นะก็ได้วันละ100นะทุกคนผมลองเล่นดูแล้วนะแต่ตอนนี้ผมเอามาลงทุนหมดนะทุกคน โอเคตรงนี้นะ ตอนนี้ผมมีพลังงานอยู่ที่450นะสังเกตยังไงนะทุกคนสำหรับคนที่จะลงทุนนะ สังเกตยังไงนะตรงนี้ มันจะให้เรานะครับทำการซื้อนะครับทุกคนทำการซื้อนะครับพลังงานนะพลังงานดูยังไงนะครับดูด้านบนตรงนี้นะครับ ดูด้านบนของตัวละครนะตรงนี้ก็จะเป็น ด้านบนของตัวละคร ตัวนี้นะก็ราคา10 FRT นะราคา11ค่าพลังงานนะหรือพลังงานที่11นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า สมควรซื้อเลเวลไหนดีนะถ้าเพื่อนๆมี เหรียญปานกลางนะทุกคนเหรียญปานกลางไม่เยอะนะทุกคนซื้อตัวนี้ก็ได้นะเลเวล2นะเลเวล2ตรงนี้นะ เลเวล2กดที่การ์ดตรงนี้นะการ์ดเลเวล2ตรงนี้นะ ก็ เดี๋ยวหาพลังงานค่าเยอะๆก่อนนะทุกคน ตอนนี้มี 22 นะทุกคน 26 แล้วนะ 26 ท่านเพื่อนๆซื้อ ตัวเดียวเพื่อนๆก็สามารถรับเหรียญได้แล้วนะ หรือถ้าใครซื้อเยอะๆก็สามารถรับเหรียญได้นะ ผมเน้นนะ สำหรับการลงทุนตัวนี้นะทุกคน เพื่อนๆต้องมี การ์ด3ใบนะทุกคนจำกัด3ใบด้วยนะจำกัด3ใบนะครับ หรือ3ตำแหน่งของตัวนี้นะ ถ้าผมเอาตัวใดตัวหนึ่งออกนะ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ออกแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวผมก็จะกดถอนออกนะครับ กดถอนออกแล้วนะทุกคน อันดับของผมนะครับก็จะเปลี่ยนไปนะทุกคน อันดับของผมก็อยู่ที่อันดับที่ 25 นะครับ ค่าพลังงานก็ 392 นะ มันจะมารวมกัน 3 ตำแหน่งนะ ถ้าใครได้เยอะก็จะได้เหรียญเยอะนะทุกคนต่อวันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวมาดูอันดับตรงนี้นะ ผมก็จะได้ 800,000 นะ 800,000 เหรียญนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการใส่คืนนะ ทำการใส่คืนนะ โอเค ตรงนี้นะ ถ้าใครจะซื้อนะครับ ก็สามารถซื้อได้นะ ผมเป็นแนะนำนะทุกคนให้เพื่อน ซื้อช่วงตี 2นะ เขาจะขายถูกนะทุกคน เขาจะขายถูกนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะ ตรงนี้ ตัวละครตรงนี้นะทุกคน ตัวกลางของผมนะ ไม่ใช่ตัวกลางหรือด้านข้างนะครับ 243 นะ ผมซื้อมา ในราคา 230 FRT หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ ก็คุ้มอยู่นะทุกคน คุ้มอยู่นะกับราคาที่จ่ายไปนะทุกคน ก็เราสามารถเอาเหรียญตัวนี้ไปแลกก็ได้นะสำหรับคนที่อยากนำไปแลกนะครับ ตรงนี้กิจกรรมก็ รีใหม่ก็เที่ยงคืนนะครับ ทุกคนรีใหม่เที่ยงคืนนะสำหรับคนที่อยากเล่นก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ ตรงนี้ โอเค คลิปนี้ก็มาสอนเพื่อนนะทำการ หาเหรียญนะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้านะทุกคน คลิปหน้าเดี๋ยวผมก็จะมา สอนรับนะให้ทุกคนสำหรับคนที่อยากรับ 1.4 ล้านรับยังไงนะทุกคนให้พ้นเที่ยงคืนไปก่อนนะ เดี๋ยวผมก็จะอัปเดตคลิปอีกทีนะ เป็นคลิป ถัดไปแล้วกันนะทุกคน เป็นคลิปถัดไปแล้วกันนะทุกคนตรงนี้สำหรับคนที่อยากรับนะ แต่ตอนนี้มันยังไม่สามารถรับได้นะ มันยังไม่พ้น เขตหรือ กิจกรรมจะสิ้นสุดนะครับ ตรงนี้ก็รอประมาณอีก 5 ชั่วโมงนะครับ ผมก็จะสามารถรับอีก 400,000 นะทุกคน 400,000 เหรียญนะครับ ตรงนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับคนที่อยากเล่นก็ใต้ล่างคลิปเลยนะ ก็มีวิธีการสอนเล่นอยู่นะครับสำหรับคนที่อยากเล่นวิธีการลงทุนนะครับ ตรงนี้โอเค ท่านเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ หรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับ